สวัสดีนักเรียนกลับมาพบกับ คลิปคณิตคิดสนุก บายครูรุตนะครับวันนี้เป็นของมัธยมต้น นะ เป็นเรื่องเคล็ดลับในการแยกตัวประกอบ นะครับ เป็นการฝึกตัวประกอบนักเรียนลองดูตัวอย่างนะครับดูโจทย์มีข้อเดียวนะครับ จงแยกตัวประกอบ a วงเล็บ b กำลัง3ลบ c กำลัง3บวก b คูณด้วยวงเล็บ c กำลัง3ลบ a กำลัง3บวก c วงเล็บ a กำลัง3ลบ b กำลัง3นะครับ นักเรียนจะ แก้ยังไงนะครับ ให้นักเรียน หยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วลองเอากระดาษดินสอมาลองพยายามแก้โจทย์ นะแยกตัวประกอบนี้นะครับ อย่าลืมจับเวลาด้วยนะครับ เมื่อแก้เสร็จแล้วก็มาเล่นต่อนะครับ นะสมมติว่า นักเรียนแก้เสร็จละ มาดูกันจะทำยังไง นักเรียนจะเห็นได้ว่า ทั้ง3พจน์นี้ไม่มีตัวประกอบร่วมที่เหมือนกันเลยนะ ตัวในวงเล็บก็ไม่ได้เหมือนกันสักตัว นะครับ จะทำยังไง นะ ไม่มีเราก็สร้างให้มันมีได้นะครับ เช่นถ้าเราต้องการจะสร้างตัวประกอบร่วมให้มันมีตัว คล้ายกับตัว A กับ B นี่นะครับ เราจะไปสร้างใน2ตัวนี้ให้มันมีให้ได้ นะครับ เราจะเลือกสร้างที่พจน์ที่1หรือพจน์ที่2ก็ได้นะครับสมมติว่าถ้าเราเลือกสร้างพจน์ที่1นะครับ เราเลือกสร้างพจน์ที่1นะครับเราจะสร้างให้มัน มีตัวแปรคล้ายๆตัวนี้นะครับ มี b นะครับ เราจะเติม ลบ a กำลัง3บวก a กำลัง3เข้าไปในพจน์นี้ นะครับ บวกเข้าลบออก นะครับ นักเรียนสังเกตจุดประสงค์เราต้องการได้ a กำลัง3ลบ b กำลัง3ให้มันมีอะไรบางอย่าง เหมือนกับตัวนี้นะพอเราเติม ลบ a กำลัง3บวก a กำลัง3ปุ๊บนะครับตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกับตัวนี้ และที่เราเติมเข้าไปมันก็จะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับมันก็จะเกิด ตัวประกอบร่วมแล้วนะครับอันนี้คือเทคนิคในการใส่เข้าไป ตัวนี้เป็นลบนะครับ ถ้าเราใส่วงเล็บครอบและทำให้ ตัวเครื่องหมาย b กำลัง3เป็นลบด้วยเนี่ยเอาเครื่องหมายลบออกด้วยนะครับ ตัวนี้ใส่วงเล็บครอบเข้าไปดึงลบออกไปด้วยนะครับจะได้เป็นลบ a กำลัง3ลบ b กำลัง3เช่นเดียวกันตัวนี้เครื่องหมายของ a กำลัง3เป็นลบนะครับใส่เครื่องหมายครอบแล้วก็ดึงลบออกไปด้วยเพื่อให้ตัวข้างในนี้เป็นลบ นะครับเราก็จะได้เป็นลบ c กำลัง3ลบ a กำลัง3นะ ได้ละ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ต่อมาเราก็กระจาย a กลับเข้ามาในนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะถอดวงเล็บสี่เหลี่ยมนี้ออกไป ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด4เทอมนะครับ จากการที่เราเติมตัวประกอบร่วมในความพยายามที่เราจะ สร้างตัวแปรร่วมให้มันเกิดขึ้นมาตอนนี้เราเริ่มได้แล้วนะครับ ตัวนี้ จับคู่กับตัวนี้นะครับ ตัวร่วมก็คือ a กำลัง3ลบ b กำลัง3ตัวนี้จับคู่กับตัวนี้ ตัวร่วมก็คือ c กำลัง3ลบ a กำลัง3นะครับ ตัวนี้จับคู่กับตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอดวงเล็บด้วยนะครับ ถอดวงเล็บด้วยก็จะได้เป็น นะครับ ดึง a กำลัง3ลบ b กำลัง3เอาไว้ข้างนอก ตัวนี้ก็จะเหลือ c ลบ a เทอมนี้นะครับ ตัวนี้ก็ทำนองเดียวกันตัวร่วมที่เหมือนกันก็คือ c กำลัง3ลบ a กำลัง3ดึงออกไปข้างนอก ตัวข้างในก็จะเหลือ b ลบ a นะครับ b ลบ a แต่ b ลบ a เนี่ยถ้าเราถอด ทำเครื่องหมาย b ให้เป็นลบนะครับก็ถอดเครื่องหมายลบออกไปนะครับเพื่อที่จะ ทำเทอมนี้ ให้คล้ายๆเทอมนี้อย่าลืมนะครับว่า a กำลัง3ลบ b กำลัง3เนี่ย มี วงเล็บ a ลบ b เนี่ยเป็นตัวร่วมด้วยนะครับ มีเป็นตัวร่วมด้วยนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของตัวนี้นะจากสูตร c กำลัง3ลบ a กำลัง3นี่เป็นยังไงลองดูนะครับ ยกมาทำต่อ นะครับ ตัว a กำลัง3ลบ b กำลัง3แยกเป็น2วงเล็บได้ว่า วงเล็บ a ลบ b ในวงเล็บ a กำลัง2บวก ab บวก b กำลัง2นะครับสีเขียวนี่แยกออกเป็น2วงเล็บเช่นเดียวกับสีบานเย็น c กำลัง3ลบ a กำลัง3แยกออกเป็น2วงเล็บได้เป็น c ลบ a กับ c กำลัง2บวก ca บวก a กำลัง2เห็นไหมครับ ทำไงต่อ ตัวนี้กับตัวนี้ เป็นยังไงเป็นตัวประกอบร่วมเหมือนกันเลยนะครับก็จะเอา2ตัวนี้ดึงไว้นอกวงเล็บตัวข้างในก็จะเหลือตัวนี้กับตัวนี้ นะครับ ดึงออกไปนอกวงเล็บ ตัวนี้ก็ถอดวงเล็บออกไปก่อนนะแล้วก็ดูซิว่าอะไรหักล้างกันได้บ้างนะครับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองลบ c กำลังสอง ลบ ca ลบ a กำลังสองนะครับ a กำลังสองกับ a ลบ a กำลังสองกับตัวนี้ตัดกันไปนะครับจะเหลือแค่เทอมนี้นะครับ เหลือเทอม b กำลังสองลบ c กำลังสอง บวก ab ลบ ca นะครับ ตัวนี้มีอะไรที่เหมือนกันเอ่ยมี a นะถอดออกไปข้างนอกได้เป็น b ลบ c ตัวนี้อยู่ในรูปของ b กำลังสองลบ c กำลังสอง มันแยกเป็น2วงเล็บได้เป็น b ลบ c กับ c b บวก c นะครับมันจะมาเจอตัวร่วมตัวนี้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ เราดึงตัว a ออกไปนอกวงเล็บตัวนี้จะเหลือ b ลบ c ในขณะที่ b กำลังสองลบ c กำลังสองแยกเป็น2วงเล็บได้ไปเป็น b บวก c กับ b ลบ c เราก็จะมาเจอตัวร่วมอีกหนึ่งวงเล็บก็คือ b ลบ c ดึงออกไปข้างนอกได้นะครับพอดึงไปแล้วก็จะเหลือ b บวก c กับบวก a อีกครั้งหนึ่ง ดึงออกมาข้างนอกตัวนี้จะเหลือ b บวก c บวก a นะครับอันนี้ก็เรียงเทอมให้มันสวยงามดูง่ายก็คือ a ลบ b แล้วก็ b ลบ c แล้วก็ c ลบ a และตัวสุดท้ายวงเล็บสุดท้ายก็คือ a บวก b บวก c นะครับ จากโจทย์ที่ไม่มีตัวร่วมเลยเนี่ยนะครับสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น4วงเล็บตามนี้นะครับ อันนี้คือคำตอบ นะในกรณีซึ่งเราเลือกเทอมที่1มาสร้างพจน์ร่วม อันนี้ถ้าเกิดจะเลือกเอาเทอมที่2ล่ะทำได้ไหมทำได้นะครับนักเรียนอันนี้เก็บค่าไว้ก่อน ถ้ามาดูเทอมที่2นะเทอมที่2ก็ให้เดาไป เราเติมอะไรเข้าไป นะครับเติม ลบ b กำลัง3บวก b กำลัง3เข้าไปนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอตัวร่วมคู่นี้กับคู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำคล้ายๆกัน ตัวนี้นะครับ b กำลัง3บวก c กำลัง3เราต้องการให้เครื่องหมาย c กำลัง3เป็นลบ ก็ถอดลบออกไปข้างนอกด้วย เช่นเดียวกันกับตัวนี้ต้องการให้ เครื่องหมายข้างหน้า b กำลัง3นี่เป็นลบเหมือนตัวนี้ก็ถอดเครื่องหมายลบออกไปด้วย นะครับติดอยู่ในรูปของ <coughs> วงเล็บปีกกานี่ เราก็กระจายเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับเมื่อกี้นี้นะครับ กระจายมาแล้ว ทีนี้กระจายมาแล้วเนี่ย สังเกตไหมมีตัวที่เป็นตัวร่วมเป็นคู่ๆคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ เป็นตัวร่วมดึงออกมาข้างนอกตัวข้างในก็จะเหลือ a ลบ b ส่วนคู่นี้ นะครับ ตัวที่เหมือนกันก็คือ a กำลัง3ลบ b กำลัง3นะดึงออกมาข้างนอกตัวข้างในก็จะเหลือ b บวก c แต่ต้องการให้ ลบไว้ข้างนอกนะครับก็ดึงเครื่องหมาย ลบออกมาข้างนอกนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะ ตัว b กำลัง3ลบ c กำลัง3แยกเป็น2วงเล็บได้ตามสีเขียวนี้ ตัว a กำลัง3ลบ b กำลัง3ได้ตัวสีบานเย็นนี้ นะครับ เพราะนั้นตัวร่วมคือ ตัว b ลบ c กับ a ลบ b นะครับ สองตัวแรกนี้เหมือนกันดึงออกไปข้างนอกอีกที แล้วก็ตัวที่ อยู่ข้างในวงเล็บก็จะเป็นตัว สีเขียวนี้กับตัวสีบานเย็นนี้นะครับถอดวงเล็บออกไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลบ a ลบ ลบ a กำลังสองลบ ab ลบ b กำลังสองนะครับ ลบ b กำลังสองกับ b กำลังสองหายไป เทอมในวงเล็บ สี่เหลี่ยมนี้ก็จะเหลือ c กำลังสองลบ a กำลังสอง บวก bc ลบ ab ตัวนี้มีตัวร่วมคือ b ก็ดึงออกไปข้างนอกข้างในเหลือ ca c กำลังสองลบ a กำลังสองแยกเป็นสองวงเล็บก็คือ c ลบ a c บวก a เราก็จะมาเจอตัวร่วมอีกหนึ่งตัววงเล็บก็คือ c ลบ a ดึงออกไปข้างนอกตัวข้างในจะเหลือ3ตัวนี้ นั่นตัวนี้จบแล้วเอา วงเล็บสี่เหลี่ยมออกไปได้นะครับมันก็จะเท่ากับ a ลบ b b ลบ c แล้วก็ c ลบ a ข้างในนี้ก็คือ a b c นะความจริงเขียนเรียงกันก็จะเท่ากับพจน์นี่แหละนะครับ จะเห็นได้ว่า ไม่ว่าเราจะ สร้างตัวประกอบร่วมจากพจน์ที่1หรือพจน์ที่2คำตอบก็จะได้ เท่ากันนะครับอันนี้เป็นเทคนิคในการแยกตัวประกอบสนุกๆที่เอามาฝากนะครับอย่าลืม นักเรียนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อการเรียนการสอนก็ช่วย แชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่